ปะปะ ไปกับพี่รุ่งปะว้ายไปหมดนี่แหละพ่อรวย ไปหมดนี่แหละ ไปหมดนี่แหละผมอยู่ไหนครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูเด็ก แม่อยู่ไหนลูก เออแม่อยู่ไหนแล้วแล้วหาทางเข้าแล้วแล้ว คนแบบรักแล้วลูกแล้วแล้วอยู่ไหนครับโอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกอุ้ยอุ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้ เอาไงดีล่ะ ฮะแม่แสนกอดลูกไว้ไม่ให้ไปค่ะแม่แม่ดูแม่แสนกอดไว้เลย แม่แสนกอดไว้ไม่ให้ไป หรอชะเง้อมองพี่เขานะไปแล้วล่ะครับ เอาวิ่งไปแล้วทีนี้พ่อล้วนวิ่งไปหาพี่เขาแล้วทีนี้ ว่าไงครับ ว่าไงคะพี่ดวง จะไปป่าแล้วมาบอกน้องก่อนใช่ไหมคะพี่ดวง มาบอกน้องก่อนค่ะแม่แม่ พี่จะไปป่าแล้วนะ ปะ <coughs> โอ้ย พี่จะไปป่าแล้วนะคะ โอ้โอ้ ไปไปลูก พี่ดวงนี่จะได้ไปป่าไหมนี่ พี่ดวงว่าไงครับ ไปไปแล้วลูกแล้ว นั่นนั่นพี่ก็ไปแล้วเร็วพี่รุ่งไปแล้วเด้อพี่รุ่ง ไปบอกน้องเร็ว บอกน้องก่อนครับ บอกน้องก่อนพี่จะไปป่าแล้วนะครับ น้องพระสุขครับพี่จะไปป่าแล้ว อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปเร็วเพาะไปแล้วเร็ว โอ้ยโอ้ยดูพี่ น้องอยากเล่นกับพี่ นั่นพี่ไปเร็ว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  เร็วพี่รุ่งไปแล้วพอล้วนเอ้ยนี่มาเอาไปหน่อย จะโดนปล้นเด้อพอล้วนเด้อ ให้อยู่นานโดนปล้นได้นี่ ไปละ พ่อมาเอาไปเลย นั่นไม่ไปหรอกพ่อล้วนนี่ พี่รุ่งเรียกแล้วเร็วเร็ว น้องดวงพี่รุ่งเรียกแล้วเร็วๆจะไปด้วยกันหมดนี่บ่ ฮะ นั่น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 อุ้ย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  มาแล้วให้พี่รุ่งมาเรียกก่อนแล้วปะปะ ไปกับพี่รุ่งปะว้ายไปหมดนี่แหละพ่อรวย ไปหมดนี่แหละ ไปหมดนี่แหละ ว้ายตัวเล็กก็จะไปด้วย ละวุ่นละเวียเลยทีนี้พ่อล้วน ดูค่ะแม่แม่ เดี๋ยวนี้อยากไปป่ากับพี่แล้ว ติดพี่แล้วค่ะแม่แม่ค่ะ เริ่มติดพี่แล้ว เริ่มติดพี่แล้วจะไปป่าแล้วนะครับแม่แสน ผมจะไปป่ากับพี่รุ่งพี่ดวงแล้วครับ เอา ยังห่วงแม่อยู่เอาอุ้ยอุ้ยแม่ผมอยู่ไหนแม่ผมอยู่ไหนครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูเด็ก แม่อยู่ไหนลูก เออแม่อยู่ไหนแล้วแล้วหาทางเข้าแล้วแล้ว คนแบบรักแม่ตลอดค่ะแม่แม่ที่ขายแม่แล้วทีนี้ อยากไปกับพี่แต่ว่าคิดถึงแม่ เอามาแล้วลูกแล้วแล้วอยู่ไหนครับโอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกอุ้ยอุ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้ เอาไงดีล่ะฮะ แล้วประตูเข้าอยู่ไหนลูก ประตูเข้าครับ แม่แก้วก็ห่วงเนาะ เอาอยู่ไหนลูกประตูเข้าอยู่ไหนครับแล้วแล้ว ตายละทีนี้ จะไปถึงไหน จะวนอยู่นี่แหละเอาอยู่ไหนลูก อยู่ไหนครับเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว เอาทีนี้จะได้ไปป่าห่วงแม่ก็ห่วงแต่หาทางเข้าไม่เจอค่ะแม่แม่ ว่าไง ว้าวุ่นเลยพ่อล้วนบอกว้าวุ่นเลย ออกมาคนเดียวก็ว้าวุ่นเลย <laughs> ดูเอาแล้วลูกแล้วแม่อยู่ฝั่งนี้ลูกแม่อยู่ฝั่งนี้มาเร็วๆแต่แม่อยู่นะ <laughs> พี่ดวงก็ตามไม่ห่างเลยค่ะแม่แม่ดูพี่รุ่งก็ตามด้วยนะคะ โอ้ยเนาะว้าวุ่นละทีนี้